ป๋าผมอยากไปร้านกิวบี้อ่ะผมหิวแล้ว
ได้สิแล้วจะกินอะไรล่ะ
สปาเกตตี้
แต่ว่าลูกกินไปตอนเช้าแล้วนี่จะกินอีกเหรอ
จะกินอีก
งั้นถ้าพ่อเสร็จงานเมื่อไหร่จะพาไปนะ
โอเคฮะ ผมไปรอข้างนอกนะฮะ
ได้สิ
เย้สปาเกตตี้สปาเกตตี้
เออก็นะทำงานมาตั้งแต่เมื่อวานก็ควรพักบ้างนะ
เอ๊ะ
ป่ะเราไปกันเถอะ
เย่เย่เอ๊ะพ่อฮะแล้วแซนอยู่ไหนฮะผมคิดว่าพ่อจะชวนแซนไปด้วย
อ๋อถ้าเรื่องของเขา ตอนนี้เขาไม่ว่างที่จะมากับพวกเรานะเพราะฉะนั้นอย่าไปกวนเขาเลยดีกว่านะ
ไม่ได้นะไม่ได้ต้องพาแซนไปด้วยถ้าไม่พาไปจะตีหัวแป๊ะแบบนี้ไปเรื่อยๆนี่แหละ
แต่ว่า
ถ้าไม่พาแซนไปไม่ต้องเรียกผมว่าปาปี้เลย
เออก็ได้
ดีมาก
งั้นเดี๋ยวพ่อไปตามแซนให้นะเดี๋ยวลูกไปรอที่ร้านก่อนนะ
โอเคฮะ ผมไปรอที่ร้านก่อนนะครับ
เดี๋ยวพ่อตามไป อ่ะเอ๊ะไม่ใช่ว่าฉันสั่งให้นายกลับบ้านนี่ทำไมยังอยู่ล่ะขอโทษครับแต่รอพอดีผมว่างเลยทำการวิจัยต่อน่ะไม่เหมือนคุณที่ใช้เวลาเสียเปล่าๆไปกับพวกหนูทดลองหรอกครับ เฮ้ลูกฉันไม่ใช่หนูทดลองแต่ก็เอาเถอะฉันจะไปห้องแลบไปด้วยกันไหมไม่ล่ะจะไปหาหนูทดลองนี่เชิญไปคนเดียวเถอะครับดอรอครับผมถามได้หน่อยการวิจัยของเราจะเสร็จเมื่อไหร่หรอครับพวกเราสร้างวิญญาณมาหลายครั้งก็ล้มเหลวคุณคิดว่ามันผิดพลาดตรงไหนหรอครับ ก็จนกว่าจะเสร็จนั่นแหละฮึจนกว่าจะเสร็จเหรอไอ้คำพูดแบบนั้นมันหมายความว่ายังไงกันคุณก็รู้ว่าการวิจัยครั้งนี้ต้องสังเวยชีวิต master กี่คนฮะพวกเราต้องการดวงวิญญาณเพื่อพาทุกคน underground ออกจากที่นี่แหละที่ผมทำการวิจัยนี้เพราะผมต้องการชุบชีวิตคนรักของผมผมต้องการเธอผมไม่เหลือใครอีกแล้ว นายตอนนี้อยู่กับใครฮะก็ลูกสาวฉันอายุ6 ขวบฮึก่อนที่ใครจะพูดว่าไม่มีใครแกควรไปดูสารลูกตัวเองแล้วไปดูแลลูกแกก่อนเถอะ แล้วก็ฉันขอไล่แกออกเนื่องจากแกทำวิจัยคนเดียวไม่โดยไม่บอกฉันและทิ้งลูกแกเพื่อมาทำเรื่องไร้สาระ นายกลับไปเถอะหาลูกนายเถอะนะเธอคงคิดถึงนายแล้วล่ะ เฮ้ย ไงไม่ได้ลงมาที่นี่ตั้งนานยังไม่สมบูรณ์เหมือนเดิมเลยนะ มันน่าผิดหวังมากเลยนะ แซน